ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับผม Router ตอนนี้กันนาย Terraria Master Mode สายเวทกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะมาสู้ Moon Lord ให้เสร็จสิ้นนะครับแบบสู้มันมานานแล้วกูก็ยังสู้มันไม่ได้สักทีเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไรนะจัดของผิดเซตนิดหน่อย ไอ้เหี้ยอีเวนต์เหี้ยนี่ขอข้ามอีเวนต์อันนี้ไปแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่อยากเสียเวลากับไออีเวนต์เชี่ยนี่ไม่น่ารำคาญชิบหายเลยเพราะงั้นรออีเวนต์หมดเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาดีดนิ้วนะครับเพื่อให้อีเวนต์มันจบ คือกูอยากรู้ทำไมมึงต้องมาหลังจากที่กูแบบฆ่าบอสอะไรนะหลังจากที่กูฆ่าบอสเสาหมดแล้ว อีเวนต์นี้มา 3-4 ครั้งแล้วก่อนที่กูจะมาอัดเป็นคลิปให้พวกมึงดูเนี่ยคือมันมาแบบคืนต่อคืนเลยอ่ะเช้าวันนี้ใช่ไหมเป็นสุริยุปราคาเรียบร้อยวันใหม่มาก็เป็นสุริยุปราคาอีกตอนปลอดภัยเป็นตอนกลางคืนซะงั้นตอนที่ไม่ปลอดภัยแม่งเป็นตอนเช้าตอนเช้าก็ไม่เหมือนตอนเช้าซะด้วยสิไอสัตว์พระจันทร์อะไรมึงจะเดินตรงกับ ดวงอาทิตย์ขนาดนั้นวะไอ้เหี้ยก็ท้อแท้ก่อนที่กูจะมาถ่ายพวกมึงดูเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วนะ4 ครั้งสุริยุปราคากูจะมาเล่นกับ Moon Lord แม่งเสือกได้เล่นกับสุริยุปราคากูไม่ใช่สาย melee นะอีเวนต์หมดเรียบร้อยเดี๋ยวจะพาดูอะไรเท่ๆสักหน่อยคนปกติเขาไม่สร้างกันหรอกมีแค่คนไม่ปกติเหมือนกูเนี่ยแหละสร้างนี่ที่วาร์ปยังไงล่ะ คือแบบอยากไปที่ไหนแล้วก็ไปเหยียบตรงนั้นเลยผมจะเอาเป็น item frame มาใส่เพื่อให้รู้ว่าตรงนั้นเป็น biome อะไร ตรงนี้เป็น biome อะไรจะเป็น biome เชี่ยอะไรวะ อ๋อน้ำแข็งเนาะกูใส่อันนี้คือน้ำแข็งอันนี้คือ biome jungle เนี่ยเรามาเราก็จะเป็น biome jungle ไปก็ pylon แถมใช้ได้อันนี้ก็จะเป็น อันดับแรกเป็น biome ทะเลทรายเฉยๆนี่เป็น biome ทะเลทรายเฉยๆแต่อันที่สองคือ biome ทะเลทรายที่เป็นสายรุ้ง นี่ ด้านล่างที่เป็น รูปสลามนี่คือเป็นฟาร์ม monster ที่อยู่ด้านใต้แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นนรกเงียบมานี่ อีกอันหนึ่งก็เป็นทางไป ฟาร์ม monster นี่ สบายจะจัดดูดิสายไฟกูต่อระยงระยางมากเลยแต่กูก็ยังงงเลยว่าเลิกขี้โม้แล้วก็ไปสู้บอสได้แล้วไอสัตว์เดี๋ยวขอนอนแป๊บรอให้ NPC ว่าแล้วไงไอ้เหี้ย เป็นแบบนี้ทุกวัน กูไม่ไหวกับมึงและไอ้เหี้ยเอ้ยมันมาทุกคืนทุกวันทุกเวลาอาวุธที่เราจะใช้เป็นอาวุธถุงมือบราเซ่ ไอสัตว์ ช่างหัวมันก็แล้วกันแต่ว่าสรุปถ้ากูอ่านถูกนะโอเคอัญเชิญมากูไม่สนเฮียทั้งนั้นละอยากสู้บอสจะตายแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วโคตรแหลกเลยว่ามีอีเวนต์แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยปกติมันไม่แหลกขนาดนี้นะ โอเคกูตายโคตรแหลกเลยไอ้เหี้ยอีเวนต์หัวเกลียดมึงอีเวนต์ไอ้ห่าตอนเช้าอีกรอบดีดนิ้ว เรียกร้องถ้าคืนต่อไปมึงเป็นอีก กูจะทำคลิปเป็นอีเวนต์ Solar Eclipse The Simulator จำลองการเอาชีวิตรอดในโลกโซล่าไม่สิจำลองการเอาชีวิตรอด ในสุริยุปราคาดีดนิ้ว โอเคครับเป็นตอนกลางคืนเป็นที่เรียบร้อยแต่กูขอนอนตรงนี้ก่อนก็แล้วกันจำนอนรอตอนเช้าว่าตอนเช้ามันจะมีปัญหาเหี้ยอะไรอีกไหมโซล่าจะมาอีกครั้งไหมรอดูกันนะครับถ้ามาอีกครั้งกูจะตั้งคอนเทนต์คลิปนี้เลยว่าชีวิตรอด100 วันจากอีเวนต์ Solar Eclipse กูจะตั้งชื่อคลิปแบบนี้เลย <laughs> ไม่มาแล้วเย่เกมแป๊บไอ้เหี้ยแหลกมึงมาเลยสัตว์ โอ้ยแหลกชิบหายเลยไอ้เหี้ย ชิบหายละไอ้เหี้ยความแหลกนี่มันอะไรกัน7 frame rate ไอ้ควายเอ้ย โอเคกูปรับแบบนี้มึงยังกากโอ้ my god เป็นไปได้ไงวะเนี่ย โอ้ ถ้ามึงไม่แหลกกูสู้ได้ easy ลื่นกว่ากันตั้งเยอะ โอ้ my god กูจะลองใช้ trick แบบคร่าวๆก็แล้วกัน กดรัวๆเลยกดรัวๆเราไม่ตายแน่นอน แต่พยาบาลจะตายไหมไม่รู้อันนี้ โคตรยาวมากพอเลย กูไม่ไหวละ กูโคตรท้อไม่เล่นสายเวทอีกต่อไปละ ถ้ากูยังใช้โทรศัพท์กากๆแบบนี้อยู่ FC มึงชนะให้ได้นะกูชนะไม่ได้แล้วเนี่ยกูสู้สุดใจแล้วแต่กูชนะไม่ได้เพราะว่ากูไก่เกินเพราะงั้นพวกมึงต้องชนะให้ได้นะโหลดแล้วก็ไปเล่นซักกูจะแจกในคลิปนี้แหละลิงก์อันนี้อยู่นะจะเป็นลิงก์ Google Drive แจกเป็น map แล้วก็ตัวด้วยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับจบไปเลยบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมเล่นมาตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ผ่านมันอยู่ดีนั่นแหละอย่าหัดเล่นสายเวทก็แล้วกันแม่งแหลกคลิปหายเลย กูไม่เล่นแล้วกูไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย ประมาณ40ครั้งโอ้ my god สู้ไม่ได้สักตัวจบคลิปไอสัตว์เหนื่อย